วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่นมิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด และที่สำคัญคันนี้นะครับผมได้เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมดีไซน์มาค่อนข้างโดดเด่นนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งฝากระโปรง แล้วก็ซุ้มล้อ แต่งรอบๆคันนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้านะครับผมดีไซน์มาค่อนข้างสวยงามนะครับ มากับไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีไฟ Daylight ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นดวงเล็กๆอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงออโต้นะครับ สายบุกสายลุย เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งเข้าป่านะครับผมผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับ เพราะคันนี้เป็นกระบะออโต้อ่ะมาดูกันที่เรื่องล้อแม็กกันต่อเลยนะครับ ล้อแม็กอันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะครับ ประกบยาง อันนี้เป็นยาง แบบซิ่งๆเลยนะครับผมมีโลโก้หนังสือสีขาวนะครับ เวลาวิ่งก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งโป่งล้อนะครับ อ่าแล้วก็จะไปรับกับฝากระโปรงข้างบนอีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับผม อ่าดีไซน์ด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับผมบันไดข้างคิ้วกันสาดนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็ตรงมือเปิดนะครับ จะเป็นมือเปิดโครเมียม แล้วก็ติดตั้งที่ตัวกันรอยนะครับ ด้านในให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อ่ะสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะได้เป็นกุญแจดอกรีโมทมาหนึ่งดอกนะครับ ก็เดี๋ยวออปชันข้างในนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายให้ดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือโครงสร้างด้านนี้นะครับผมพวกกระจกไฟฟ้าเซ็นเตอร์ล็อกอะไรต่างๆนะครับเบาะคือจะเป็นเบาะผ้า ทั้งหมดนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นงานผ้าอยู่นะครับ ตรงแผงประตูตรงเบาะก็คือเป็นงานผ้าเดียวกันนะครับผม อ่าโอเคครับ เรื่องสีสันนะครับผมที่ดูจากด้านนี้นะครับ สีคือได้ค่อนข้างเดิมกันเลยทีเดียวอ่าแล้วก็ช่วงล่างด้านนี้นะครับ นี่ท่อยังเงาเงาอยู่เลยนะครับแชสซีดำๆสวยๆ อ่ารถไม่มีประสบอุบัติเหตุมานะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็คือจะเป็นตัว Prerunner นะครับ Superflex ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบช่วงล่างอะไรพวกนี้นะครับ ที่สมรรถนะดียิ่งขึ้น มาดูกันที่ด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยๆเลยกันชนท้ายนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยมาพร้อมกับ กล้องถอยหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดกระบะให้ดูนิดนึงนะครับผม อ่าโครงสร้างกระบะด้านขวาด้านซ้ายนะครับ อยู่เหมือนเดิม อันนี้เดี๋ยวพวกน้ำยาลงกระบะนะครับ จะ จัดการให้วันที่คุณลูกค้ารับรถนะครับ อ่ะนี่นะครับพวกรอยเม็ดอาร์คนะครับต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ อ่ะมาดูทางด้านนี้กันต่อนะครับผม ก็โดยรวมนะครับสีสันสวยงามร่องรอยนี่คือ แทบไม่มีเลยนะครับ เนี่ยพวกคิ้วล้ออะไรนะครับผมต่างๆนะครับดูสวยงามทั้งหมด ช่วงล่างดีไม่มีสนิมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อนะครับ อ่าเนี่ยพวกตามขอบประตูตามอะไรต่างๆนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอเคครับ ก็เดี๋ยวคุณลูกค้านะครับผมก็จะได้ดูออปชันด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถและอธิบายออปชันด้านนู้นให้ดูกัน อ่ามาแล้วนะครับผม ก็เหยียบเบรกสตาร์ทรถนะครับ ก็สำหรับออปชันด้านในนะครับผมเรื่องเบาะแจ้งแล้วนะครับเป็นเบาะผ้า อ่ารุ่นนี้ก็จะมีในส่วนเรื่องจอเครื่องเล่นที่เพิ่มเข้ามานะครับในรุ่นมิดอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่า มีจอเครื่องเล่นนะครับแป๊บนึง อ่าก็มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเชื่อมต่อมือถือได้อะไรได้ปกตินะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันของ Toyota นะครับ แล้วก็มีในส่วนเรื่อง กล้องถอยหลังอันนี้ ชัดเจนนะครับ มีระบบการลื่นไถลให้นะครับผมแล้วก็ช่องชาร์จไฟ อ่า ในส่วนของเรื่องเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก สปีดนะครับสามารถไล่ speed ได้เลยมีทั้งหมดหกเกียร์ด้วยกันนะครับ พอเราไดเกียร์นะครับผมก็จะมีตำแหน่งเกียร์ขึ้นที่เรือนไมล์ด้านหน้า นะครับ อ่า นี่เป็นเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกนะครับส่วนเลขไมล์ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น โลนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะมีเป็น multifunction ทั้งสองด้านนะครับถุงลมนิรภัยสามลูกมีระบบ Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวดูคอนโซลด้านหน้านะครับผมว่ามีร่องรอยใดๆหรือเปล่า ร่องรอยนี่ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Revo คันนี้ ก็มีเก๊ะใส่ของนะครับ อ่ามีสมุดคู่มือ นะครับผมอยู่ครบเลย อ่าโอเคครับ แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับมีรอยเจิมตรงนี้จางๆแล้วนะครับผม ด้านนี้ยังไม่มีกระจกสองหน้าด้านนี้มีกระจกสองหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ข้างบนนี่คือสะอาดนะครับผมสภาพนี่พร้อมใช้งานอีกยาวเลยนะครับตรงนี้ถ้าคุณลูกค้าไม่ถูกใจอาจจะไปเจิมใหม่หรือว่าสปาเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็จะหายไป นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับผม มาดูต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ยังมีเบรก เอ บี เอส ให้อะไรให้นะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาระบบ อี จี อาร์ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบนะครับแล้วก็ตรงนี้ แผ่นเพจนะครับผมรถปียี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าโอเคครับ พวกคันหน้าฝากระโปรงอะไรก็คือเดิมๆเลยห้องพูดง่ายๆคือห้องเครื่องเนี่ยสวยคันหน้านี่คือเดิมทั้งหมดนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Revo สองจุดสี่ Mid นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้คันนี้นะครับราคาเพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้เลยส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทนะครับผมต้องการโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ inbox เข้ามา ส่วนตัวได้เลยนะครับผมก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปว่าจะมีรถอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ